หนุ่ย อำพลร็อกดังทนไม่ไหว โพสต์ถึง 5 กกต.และสว แคปชั่นจี๊ด คอมเมนต์เดือด ทุกวงการต่างก็จับตาค่ะวันนี้สำหรับวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 การประชุมรัฐสภาเพื่อลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โดยเฉพาะหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคุณสมบัตินายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เหตุถือหุ้นไอทีวีพร้อมขอสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ดีกรีความร้อนแรงทางการเมืองยิ่งเริ่มระอุค่ะซึ่งหลายคนดังในวงการบันเทิงเองก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์การเมืองล่าสุด อย่างตำนานร็อกมือขวา หนุ่ย อำพล ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ผ่านโซเชียลเป็นภาพของกกต.ทั้ง 5 คน พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆด้วยว่านะจ๊ะ โดยมีเสียงคอมเมนต์ร่วมสนับสนุนอาทิเช่น ขอบคุณที่อยู่ข้างประชาชน ขอบคุณที่อยู่ข้างความถูกต้องนะครับพี่หนุ่ย รักพี่หนุ่ย และไมโครตลอดไปครับบางคอมเมนต์บอกว่าชอบคนไม่ผิดจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่หนุ่ยที่อยู่ข้างประชาชนเหมือนกัน เป็นต้น ขณะที่มีคอมเมนต์ถามขึ้นมาด้วยว่า เอาค่าแรงจากไหน พี่หนุ่ยนะคะก็ได้เข้ามาตอบกลับด้วยว่า เอาจริงไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ล่าสุดกกต.จัดการเลือกตั้ง 2566 ใช้งบประมาณภาษีของประชาชนคนไทยไปกว่า 5,945 ล้านบาทครับ ก่อนที่ตำนานร็อกมือขวาจะได้โพสต์ข้อความของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว ที่ประกาศจุดยืนชัดเจนคือเสรีสุวรรณภานนท์ สมชายแสวงการ พร้อมกับแคปชั่นว่า สวรรค์นะจ๊ะ ประชาชนกลุ่มส่วนน้อย ท่ามกลางคอมเมนต์กันรัวๆที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ตลกดังอย่างโน้ตเชิญยิ้มก็ได้เข้ามากดไลค์ด้วยค่ะ และหนุ่ย อำพลก็ได้มีการโพสต์อีกภาพของสว พร้อมกับแคปชั่นด้วยว่า สมชายแสวงการสวลากตั้ง ขณะที่ชาวเน็ตค่ะเข้ามาร่วมคอมเมนต์กันดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ